ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Mulvin สารสกัดวิตามินรวมหลากหลายชนิด จาก Switzerland 1,000 มิลลิกรัม ทั้งวิตามินละลายในน้ำ และวิตามินที่ละลายในน้ำมัน ทำให้สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกัน เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ต้านอนุมูลอิสระที่จะเข้ามาทำร้ายร่างกาย จากมลภาวะ ฝุ่นควัน แสงแดด หรือความเครียดที่ต้องพบเจอในชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังช่วยลดอาการอ่อนเพลีย และอ่อนล้าจากการทำงานหนัก และยังมีส่วนช่วยในการปกป้องคอลลาเจนและอีลาสตินใต้ผิวหนัง ไม่ให้ถูกทำลายจากอนุมูลอิสระทำให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่ง ลดรอยเหี่ยวย่น หรือริ้วรอยที่อาจเกิดขึ้น ฟื้นฟู พร้อมบำรุงจากภายในสู่ภายนอก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Mulvin เข้าฟื้นฟูและปกป้องร่างกายของคุณจากอนุมูลอิสระ ปรึกษาปัญหาสุขภาพ คลิกหาเรา